คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยนักศึกษากลุ่มหนึ่งที่จะสื่อถึงผลเสียของบุหรี่ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย โปรดใช้วิวัฒนาการในการรับชม และควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ติดยา
เฮ้ยเพื่อนดูดพอร์ตด้วยกันเปล่า
ไม่เอาอะพวกเราไม่ดูด
ลองหน่อยดิวะครั้งเดียวเองเท่นะเว้ย
อาเตียวดู5วิธีปฏิเสธ 1. จงชัดเจนและกล้าแสดงออก เมื่อมีคนเสนอบุหรี่ไฟฟ้าให้คุณต้องชัดเจนและกล้าแสดงออกปฏิเสธอย่างมั่นใจ 2. อธิบายเหตุผลของคุณ พูดอธิบายด้วยเหตุผลทำไมถึงไม่ต้องการบุหรี่ไฟฟ้า 3. หาทางเลือก ชวนคนที่เสนอบุหรี่ไฟฟ้าให้เราทำอย่างอื่นแทน เช่นเล่นเกม ดูหนัง และเตะฟุตบอล
4. ล้อมรอบตัวเองด้วยอิทธิพลเชิงบวก เราต้องเลือกสังคมให้กับตัวเอง สังคมที่มีค่านิยมเดียวกัน 5. ฝึกพูดว่าไม่ ต้องปฏิเสธให้เป็น และไม่โลเล
เฮ้ยอ่อนว่ะแค่นี้ก็ไม่กล้าเดี๋ยวพี่ทำให้ดู
ฟ้ายา ไฟฟ้าดูปอดสิ5ผลเสียของการสูบบุหรี่ไฟฟ้า 1. ส่ง ผลเสียต่อปอด 2. ส่งผลเสียต่อสมอง 3. ส่งผลเสียต่อระบบทางเดินหายใจ
4. ผิดกฎหมายในบางประเทศ 5. เสี่ยงต่ออุบัติเหตุจากแบตเตอรี่ระเบิด ไม่เชื่อลองถามเพื่อนดูสิ
สามคำให้กับบุหรี่ไฟฟ้านะครับ
ทำลายปอดค่ะ ภัยร้ายเงียบ
มันไม่ดี
อย่าหาทำภัยสังคม
ลดละเลิก
ทำไม เฮ้ยฟ้าว่ะ
เฮ้ยอ่อนว่ะแค่นี้ก็ไม่กล้าเว้ย
บุหรี่ทำร้ายปอด รักเธอตลอด ต้องทำไงทำใจเถอะ ยังไงเขาก็ไม่รัก